สวัสดีครับ เลือกผู้รับเหมาอย่างไรไม่ให้ทิ้งงาน จะเป็นบ้านโครงการจะเป็นบ้านกู้สร้างนะครับ เรามีวิธีเลือกแบบไหนอย่างไร อ่าสำหรับเจ้าของโครงการหรือมือใหม่ที่จะมาสร้างบ้านขาย หรือนะครับพี่น้องน้องๆที่ต้องการจะสร้างบ้านบนที่ดินของตัวเอง ได้แบบบ้านแล้ว ได้แบบบ้านที่ถูกใจแล้วนะครับ คราวนี้หาผู้รับเหมาหาคนก่อสร้าง จริงๆการสร้างบ้านเนี่ยนะครับ การสร้างบ้านเนี่ย การเลือกผู้รับเหมาหรือคนที่จะสร้างบ้านให้เราเนี่ยในการยื่นกู้ธนาคาร เขาไม่ได้บังคับนะครับว่าต้องเป็นบริษัทใหญ่โตหรือว่าเป็นบริษัทที่มีที่ไปที่มา เราสามารถหาช่างแถวบ้านทำได้เลย แต่มันก็จะเกิดความเสี่ยงตามมาเยอะแยะมากมาย เกิดปัญหาตามมาเยอะแยะมากมายแหละครับ คนถึงต้องเลือกบริษัท เลือกบริษัทรับเหมาหรือผู้รับเหมาที่มีผลงานนะครับ มีประวัติที่ดี มีโปรไฟล์ที่ดี น่าเชื่อถือได้ เราจะดูแบบไหนยังไงสำหรับคนที่ไม่มีข้อมูลเรื่องพวกนี้ครับ ที่กำลังจะสร้างบ้าน <laughs> สวัสดีครับน้องพีทใครเข้ามาแล้วสวัสดีครับ แชร์ด้วยนะครับ ฝากแชร์ด้วยนะครับ ฝากแชร์ด้วยสำหรับเผื่อพี่น้องนะครับ พี่ๆน้องๆญาติที่กำลังจะสร้างบ้านกำลังหาผู้รับเหมาหรือหาคนงานก่อสร้าง หาคนสร้างบ้านให้ ในกรณีที่จะซื้อสดไอ้จะสร้างสดหรือจะผ่านธนาคารก็แล้วแต่นะครับผ่านธนาคารบางคนก็คิดว่ามันต้องเป็นบริษัทใหญ่โตหรือว่ามีตัวตนที่ชัดเจน ดีไหมครับ ดีเป็นสิ่งที่ดีนั่นแหละ แต่ว่าจริงๆแล้ว อืมอ่าจริงๆแล้วนี่คือ ให้ใครสร้างก็ได้ ขอให้มันออกมาตามตามแบบที่เรายื่นไปกับธนาคาร อืม แต่คราวนี้เราต้องดูให้ดีครับ เพราะบ้านเนี่ยไม่ได้อยู่แค่ปีสองปี อ่าสามสี่ปีห้าปีนะ บางทีอยู่กันยี่สิบปีเลยครับ น้องบอกว่าเอกสารถึงแล้วนะครับ ครับผมอ่าเมื่อวานไปยื่นให้กับยื่นสัญญาให้กับธนาคารกรุงเทพแล้วนะครับ มี partner ใหม่ธนาคารกรุงเทพใครที่ค้าขายหรือทำธุรกิจส่วนตัวนะครับ ยื่นกับธนาคารกรุงเทพได้ แล้วกู้สร้างในธนาคารกรุงเทพให้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของราคาประเมินอืมอ่านอกเรื่องกับมันก็เกี่ยวเนื่องกันนิดนึงนะครับ เกี่ยวเนื่องกันแหละ โอเค ต่อครับต่อ เพราะฉะนั้นนะครับก่อนที่จะตัดสินใจเลือกผู้รับเหมานะครับ มันมีข้อสังเกตอยู่แล้วก็มีวิธีการอยู่ที่ผมจากประสบการณ์ที่ผมคลุกคลีกับผู้รับเหมามานะครับโดนทิ้งโดนเทก็ผ่านมาแล้วคราวนี้เราไม่อยากให้พี่น้องหรือว่าคนที่กำลังจะสร้างบ้านเนี่ยเจอปัญหาพวกนี้เรามีข้อสังเกตนะครับออยู่สี่อย่างด้วยกันอืมนะครับที่สรุปมาในวันนี้อยากจะมาแชร์แล้วก็เล่าสู่กันฟังนะครับมาแชร์เล่าสู่กันฟังจะได้ไม่ผิดพลาดหรือผิดพลาดน้อยที่สุดนะครับข้อที่หนึ่งเลย ข้อที่หนึ่งเลยก็คือผลงานที่ผ่านมานะครับว่าบริษัทนี้ผู้รับเหมาคนนี้หรือว่าช่างกลุ่มนี้ผ่านงานที่ไหนมาบ้างผลงานนั่นแหละครับผลงานที่ผ่านมาแล้วก็ปัจจุบันอืมหาดูได้จากไหนครับหาดูได้จากหน้า Facebook หน้าเพจหน้าเว็บไซต์บริษัทซึ่งเดี๋ยวนี้หาข้อมูลได้ง่ายมากเราสนใจบริษัท A เราก็เข้าไปดูบริษัท A ว่าทำที่ไหนบ้างณปัจจุบันนี้อืมทำที่ไหนได้ทำที่ไหนบ้างมีที่ไหนที่อยู่ใกล้เราที่เราสามารถที่จะไปดูหน้างานได้ดูหน้างานถ้าไปดูหน้างานได้ก็จะดูได้ทั้งผลงานวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้แล้วก็ราคาราคาก่อสร้างอ่าเดี๋ยวมันจะเกี่ยวเนื่องกันไปหมดเลยที่พูดมาครับผลงานจากอดีตจนถึงปัจจุบันอืมถ้าบางบางบางเพจบางอะไรเขาก็จะมีอ่าเบอร์โทรลูกค้าด้วยเพื่อที่จะลูกค้าคนต่อไปเข้ามาจะได้สอบถามได้ว่าช่างกลุ่มนี้บริษัทนี้เป็นยังไงโอเคไหมอ่าทำกี่เดือนกี่วันเสร็จตามกำหนดหรือเปล่าหรือเสร็จก่อนอืมหรือเสร็จเร็วเกินไปแต่เสร็จเร็วเกินไปนี่น้อยมาก <laughs> นะครับส่วนมากก็จะอ่าเกือบเท่ากับสัญญาแต่ส่วนมากจะเผื่ออยู่แล้วนะครับจะเขียนเผื่อไว้อืมแต่ถ้าเลยไปนะผิดปกติแล้วคือทำเกินสัญญา <laughs> ระยะเวลาคุยกันไว้ห้าเดือนอ่ะไปหกเดือนเจ็ดเดือนแปดเดือนผิดปกติแล้วนะครับสองปียังไม่เสร็จอย่างเนี้ยคุณโดนเทแล้วล่ะครับอันนั้นคือพลาดแล้วเบิกเงินอย่างเดียวพวกนี้อืมเดี๋ยวเราไปต่อเลยครับผลงานนะครับผลงานที่ผ่านมาแล้วก็ปัจจุบันเป็นแบบไหนยังไงนะครับปัจจุบันยังทำอยู่ไหมหรือปัจจุบันไม่มีหน้างานเกิดขึ้นเลยนะครับมีเมื่ออ่าสองปีที่แล้วหนึ่งปีที่แล้วอันนี้ก็ไม่น่าไว้วางใจนะข้อสังเกตเลยนะมีงานหน้างานปัจจุบันอยู่ห้าหลังหกหลังเจ็ดหลังแปดหลังสิบหลังแต่บริหารได้ทั้งหมดเลย นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูของผม ปัจจุบันมีอยู่สิบหลังนะครับ มีอยู่สิบหลังก็กำลังก่อสร้างกันอยู่ ก็จะพาไปดูทุกไซต์งานทุกไซต์งานทุกไซต์งาน เนี่ยเดี๋ยวผมจะทำรวมมาเป็นวิดีโอให้ นะว่าอยู่ตรงไหนบ้างยังไง แบบนี้ อืม คราวนี้ ข้อที่หนึ่งนะครับผลงาน ดูรวมๆหลายอย่าง ข้อที่สองก็คือ การจ่ายเงินนะครับข้อที่หนึ่งอ่ามันดูอยู่แล้วปุ๊บอืม นี่ไงผลงาน <laughs> ข้อที่หนึ่งผลงานอ่านะครับผลงานทั้งที่ผ่านมาแล้วก็ปัจจุบัน อืมนะครับข้อที่สอง อ่า ข้อที่สองก็คือการจ่ายเงินคนงาน หรือผู้รับเหมาช่วงเขาเรียกผู้รับเหมาช่วงนะครับที่มาต่อจากบริษัทอีกทีหนึ่ง คนงานนะครับกลุ่มคนงานคนนั้นก็จะเป็นเหมือนเหมา อ่าเหมือนเหมางานกับบริษัทรับเหมาอีกทีหนึ่ง ครับเหมาค่าแรงอย่างเดียว อ่าเหมาค่าแรงอย่างเดียวการจ่ายเงินนี่สำคัญสังเกตยังไงครับ จ่ายเงินตรงงวดไหมตรงเวลาไหมนะครับอ่าเขาจะจ่ายเงินเป็นงวด งวดแรกก็คือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับงานฐานรากเทพื้นเทเสาเสร็จงวดแรก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ งวดที่สองก็โครงหลังคามุงหลังคาเสร็จ งวดที่สองครับประมาณนี้อันนี้ยกตัวอย่างนะครับ อ่ายกตัวอย่าง งวดที่สามไอ้งวดที่สามก่อฉาบอะไรเนี่ย จ่ายงานตรงเวลาไหมตรงตามงวดหรือเปล่า อืมตรงหรือก่อนก่อนไม่ไม่มีปัญหาแล้วล่ะครับแต่ว่าตรงนี่ดีที่สุด คนงาน ทำงานเนี่ยนะครับก็ต้องใช้เงิน ใช้เงินเยอะด้วยนะครับหัวหน้าหัวหน้างานเนี่ยครับก็ต้องดูแลลูกน้องอีกขั้นหนึ่ง เพราะฉะนั้น ถ้านะครับถ้าจ่ายไม่ตรงเนี่ยเลทไปสิบวันยี่สิบวันเนี่ยคนงานไม่อยู่แล้วครับอยู่ไม่ได้ อยู่ไม่ได้พออยู่ไม่ได้ก็ไม่มีคนมาทำต่อ อ่า พอไม่มีคนมาทำต่องานก็ไม่จบ นี่แหละครับเขาเรียกว่าทิ้งงานเขาเรียกว่าทิ้งงาน แล้วเอาคนชุดใหม่มาอีกงานก็ไม่ได้คุณภาพแล้วครับเพราะว่ามันไม่ต่อเนื่องกันมันไม่ใช่ชุดเดิม อีกชุดหนึ่งทำไว้แบบหนึ่ง ชุดใหม่ออกมาทำต่อเนี่ยครับ งานไม่ดีแน่นอน นะผมเจอมาเยอะครับแบบนี้น้อยมากต้องมาแก้งานด้วย เพราะฉะนั้น ข้อสังเกตข้อที่สองเนี่ยครับ ก็คือการจ่ายเงินคนงานนี่แหละ เอาแล้วจะรู้ได้ยังไง ครับจะรู้ได้ยังไงว่า เขาจ่ายตรงหรือไม่ตรง ไซต์งานไหนที่อยู่ใกล้เรานะครับ เราไปดูเลย ไปดูผลงาน ไปดูการทำงานการก่อการฉาบขึ้นโครงหลังคางานฐานรากงาน footing งานเชื่อม อืมงานจับเสียมทุกอย่าง เราไปดูตรงไหนเราก็ อ่ามันจริงๆมันไม่ได้ครบ cover หรอกเพราะว่าวันที่เราไปดูมันอาจจะถึงกำลังอ่า ทำโครงหลังคาอยู่หรือกำลังฉาบอยู่ แต่มันก็จะเป็นจุดสังเกตได้ว่าฉาบฉาบโอเคไหม นะครับงานโครงหลังคาโอเคไหม งานก่อโอเคไหมงานจับเสียมโอเคไหม ครับ นั่นแหละ เราได้ดูผลงานด้วย เราได้ได้ดูฝีมือด้วย แล้วก็ถามคนงานเลยครับว่า ผู้รับเหมาคนเนี้ยบริษัทเนี้ยจ่ายเงินตรงงวดไหม อืม ถ้าบอกว่าเลทไปปกติปกติก็เลทสิบวัน เอ่ออย่างช้าไม่เกินยี่สิบวันคือมันเริ่มผิดปกติแล้ว นะครับ ถ้าเป็นบ่อยๆเนี่ยคนงานก็จะไม่อยู่ ก็จะเปลี่ยนชุดไปเรื่อยเปลี่ยนชุดไปเรื่อยเพราะฉะนั้นการเปลี่ยนคนงานเปลี่ยนกลุ่มคนทำงานเรื่อยเนี่ยครับ ทั้งฝีมือทั้งความไว้ใจทั้งงานที่ออกมาเนี่ยมันจะไม่ดีเท่ากับคนที่อยู่ปัจจุบันหรืออยู่มานานแล้วพวกนี้มองตากันก็รู้แล้วครับว่าจะ ให้ทำอะไรแบบไหนยังไง เขาถึงผู้รับเหมาช่างดีๆฝีมือดีๆถึงต้องเลี้ยงไว้ ไม่มีงานก็ต้องหางาน support ให้ ให้อยู่เพราะว่าการที่จะไปหาคนงานดีๆฝีมือดีๆมาเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องง่าย นะครับมันไม่ใช่เรื่องง่ายไม่ใช่เรื่องเงินอย่างเดียว ครับมันหมายถึง เรื่อง การให้ ใจด้วย อืมอันนี้มันเป็นส่วนของผู้รับเหมาที่ต้องดูแลคนงาน ดูแลผู้รับเหมาช่วง นี่แหละครับตรงนี้แหละ เงินสำคัญ อันดับหนึ่งเลย เรื่องใจด้วยนะครับแต่เงินเนี่ยมาก่อนแน่นอน <laughs> ใจจิตใจดียังไง อ่าแต่เงินไม่ตรงงวดนี่อยู่ไม่นาน ไปแน่นอน นะครับไปแน่นอนเพราะฉะนั้น ถ้าจ่ายไม่ตรง จ่ายเลทตลอด โอกาส ที่จะโดนทิ้งมีสูงเหมือนกัน เจ้าของบ้านจ่ายไปแล้ว เบิกงวดจากธนาคารได้แล้วให้ไปแล้วแต่ว่าคนงานยังไม่ได้รับเงิน อ่านี่แหละครับสังเกตได้เลยการหมุน อของเงินนี่ไม่ สภาพคล่องไม่ดี อืมรับมาพร้อมกันห้าหลังหกหลังเจ็ดหลังเนี่ยนะครับ รองวดบ้างอะไรบ้างซื้อของเข้ามาบ้าง ผู้รับเหมาต้องจ่ายก่อนนะครับบริษัทนี้ต้อง support จ่ายไปก่อน ตรงนี้แหละสำคัญ อาจจะไม่ตั้งใจที่จะทิ้งหรือเทแต่ว่ามันหมุนไม่ทัน มันก็เลยเกิดเหตุการณ์พวกนี้ตามมา ครับเพราะฉะนั้นข้อที่สองพึงระวัง นะครับจ่ายเงินตรงงวดงาน คนงานแฮปปี้มีความสุขอยู่อย่างมีความสุขอ่า ครับ ข้อที่สาม ข้อที่สามนะครับ ข้อที่สาม ราคาถูกเกินความเป็นจริง ตอนที่คุยกันเนี่ยอันนี้แรกเลยนะเนี่ยแรกเลยจริงๆน่าจะอยู่ข้อแรกนะ สรุปราคากันปุ๊บ ตารางเมตรละ เก้าพัน สมมุตินะจริงๆทำได้ไหมครับทำได้ ถ้าเราจ้างช่างแถวบ้านอาจจะทำได้ แปดพัน เก้าพัน แต่ปัจจุบันเนี่ยถ้าเป็นช่างที่รับทั้งของทั้งแรงเลยมาเนี่ยผมว่ายากมาก แล้วก็ให้ได้ตาม บี โอ คิว ด้วยนะ โหยากมาก นะครับต้องเป็นบริษัทใหญ่จริงๆบริษัทใหญ่เขาไม่ทำด้วยราคาถูกเขามีแต่ราคาสูงขึ้นไป หมื่นห้าพัน อัพนะครับอ่า หมื่นหก หมื่นเจ็ด ถึง สองหมื่น ราคามันจะมีราคากลางอยู่ครับเดี๋ยวนี้ข้อมูลปิดปกปิดกันไม่ได้ราคางานก่อสร้างครับราคากลางจะมีอยู่อ่าหลังคาปัญญาเท่าไหร่โมเดิร์นเท่าไหร่ อืม นอร์ดิกเท่าไหร่อ่า พวกนี้หาข้อมูลได้ ในอินเทอร์เน็ตเยอะแยะมากมายเลยราคากลางถ้ามันถูกเกินความเป็นจริงเนี่ยครับพึงระวัง ต่อต่อไปได้หมดเลยทำได้หมดเลย ทำได้หมดครับแต่ขอเบิกก่อน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็แล้วแต่ ครับ นี่คือข้อที่สี่ ห้า ข้อที่สี่คือ อ่าครับข้อที่สี่ เบิกเงินเกินงวดงาน เบิกก่อนเนี่ยนะครับเบิกก่อนนี่สำคัญ อืมถ้าเราไว้ใจจริงๆก็ไม่มีปัญหา เบิกก่อน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อที่จะ มาทำงานฐานรากงานโครงสร้าง งานฐานรากนะครับงวดงวดแรกเบิกก่อน ส่วนมาก นะครับเบิกก่อนแต่ถ้าเบิกเกินงวดแรกไปอีก ต้องสังเกตแล้วครับ เบิก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เบิกเกินเบิกไปเยอะๆครับเพราะงวดต่อไปก็ต้องเบิกไปเรื่อยเบิกไปเรื่อยเบิกไปเรื่อยงวดสุดท้ายไปเลย ไม่เบิก แล้วก็ไม่ทำด้วย <laughs> นะครับเป็นแบบนั้นเป็นแบบนั้นนะครับเพราะฉะนั้น อ่านะครับ ถ้าสร้างให้ก่อนดีไหมดีโอกาสปลอดภัยสูงมากเลย นะครับสร้างให้ก่อนงวดแรกไม่เอา ไม่เบิก อืมนะครับสร้างให้ก่อน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่อยเบิกงวดแรกอืมเราได้เงินจากธนาคารมาเราเก็บไว้ก่อนอย่าเพิ่งให้คุณไปบริหารจัดการเองถ้าคุณอยากได้งานถ้าคุณอยากทำงานถ้าคุณอยากก่อสร้างอืมครับ ลองสังเกตดูนะครับ สี่อย่างนี้ผมว่าเป็นประโยชน์กับพี่น้อง ที่จะสร้างบ้าน กำลังหาผู้รับเหมาอยู่ หาบริษัทที่น่าเชื่อถือน่าไว้ใจ คือ จ้างไปแล้วไม่ทิ้งงานไม่เทงานได้งานที่ดีมีคุณภาพ ฝากไว้ด้วยครับสี่ข้อนี้หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์ครับสำหรับทุกคน ทุกท่านนะเดี๋ยววันหน้าผมจะไปอัปเดตหน้างาน แต่ละที่แต่ละที่ณปัจจุบันเอาปัจจุบันนะครับแต่ละที่แต่ละที่ มีที่ไหนบ้าง ที่กำลังก่อสร้างถึงไหนแล้วยังไง เอาหน้างานแล้วก็ไปสอบถามคนงานให้ ว่าจ่ายเงิน ตรงไหม เอาแบบไม่ต้องเตรียมกันเลยจ่ายเงินตรงไหมมีความสุขไหมทำงานกับบริษัทนี้มีความสุขไหมทำงานที่นี่ นะครับเรื่องที่อยู่ที่พักเป็นยังไงบ้าง ของเรานี่เช่าห้องอ่าไม่ใช่เช่าห้องเช่าบ้านให้อยู่ นะครับเช่าบ้านให้อยู่เลยเป็นหลังเป็นหลังแต่ละจุดเป็นหลังเป็นหลังไปเลย อืม เช่าบ้านให้อยู่อ่าแล้วก็วัสดุอุปกรณ์หลายตัวที่ คือแทบไม่ต้องทำอะไรมากครับอ่ามาลงหน้างานทำได้เลย อันนี้คือนี่ที่เราดูแลในส่วนของคนงานอยู่ นะครับเดี๋ยวจะพาไปสัมผัสหน้างาน ไปสัมภาษณ์คนงานก่อสร้าง ก็เหมือนพี่น้องกันนะครับดูแลกันแบบพี่น้อง เนาะ โอเคครับคงจะเป็นประโยชน์สำหรับ คนที่กำลังจะสร้างบ้านหรือ โครงการที่กำลังจะหาผู้รับเหมาอยู่เนาะ โอเคครับสำหรับวันนี้สวัสดี ทุกคนทุกท่าน สวัสดีครับ